สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยนะคะมื้อนี้ก็เป็นมื้อเนื่องที่ฟ้าฝนก็ครึมเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะซ้อเขียวได้มา วัดมาว่าเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะก็เป็นนิมิตที่ดีอีกอย่างหนึ่งเด้มื้อนี้ซ้อเขียวมีแนวทางตัวเลขมาบอกอีกเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะซ้อเขียวมาพ้อหมอดูอ่ามาพ้อคุณลุงตาทิพย์ที่วัดเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเพิ่นพาเมียเพิ่นมา ใส่บาตรทำบุญนำกันมื้อนี้มาพ้อกันอยู่วัดกับซ้อเขียวเนาะค่ะเนาะซ้อเขียวก็มาทำบุญคือกัน แต่ว่ามาพ้อกันย้อนว่าเป็นวันเกิดเมียเพิ่นเด้มื้อนี้พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ก็เลยได้มาพ้อกันเนาะค่ะเนาะก็สิขอตัวเลขตัวดีนำพ่อลุงตาทิพย์เนาะค่ะเนาะมาให้พี่น้องได้ฟังกันเนาะค่ะเนาะว่าเลขมาแบบใดได้ตัวใดมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ในงวดนี้เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะมื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ ห้าเนาะค่ะเนาะยี่สิบห้าเดือนตุลาเนาะค่ะเนาะเป็นวันเกิดของเมียลุงตาทิพย์เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้ถึงได้พบได้พ้อกันเพราะว่าเพิ่นมาใส่บาตรวันเกิดเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะก็เป็นเรื่องปกติเนาะค่ะที่ ทุกคนก็ต้องมาทำบุญในวันเกิดเป็นเรื่องธรรมดาซ้อเขียวมาทำบุญปกติของซ้อเขียวทุกวันล่ะค่ะแต่ว่ามื้อนี้ดันมาเจอกับคุณลุงตาทิพย์เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิพาไปพบแนวทางกับคุณลุงตาทิพย์ค่ะแต่ก่อนอื่นก็ชมวิววัดที่ซ้อเขียวได้มา ทำบุญทุกวันเนาะค่ะเนาะก่อนจะออกไปถ่ายคลิปถ่ายหยังซ้อเขียวก็ต้องมาทำบุญในวัด เลี้ยงข้าวพระทุกเสาร์ก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะซ้อเขียวจึงค่อยสิเดินทางออกไปถ่ายคลิปหาข่าวหาเรื่องเล่าให้พี่น้องได้ฟังกันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะไปเบิ่งก่อนนะ ค่ะนี่ก็เป็นวิวทิวทัศน์ระหว่าง อ่า ที่ซ้อเขียวได้มาทำบุญเนาะวัดนี่เนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะก็เป็นเดินกว้างๆพระก็อยู่แค่สององค์เนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะ ก็เป็น แบบนี้แหละค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะวัดในป่าเนาะวัดอยู่ทงอยู่ทาค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เอ่อ ส่วน คนอยู่วัดกะมาวัดมาว่ากะ บ่หลายเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นวัดในทงในทาในป่าในนาเนาะ เอ่อ ค่ะสถานที่ที่ซ้อเขียวได้มา ทำวัดมาปฏิบัติธรรมมาทรงเขาทรงน้ำพระมาจังหันกะอยู่ ซ้ำนี่แหละค่ะบริเวณวัดก็ได้ก็บ่หลาย บ่กว้างมากมายเนาะค่ะเนาะตอนนี้ กะสิพา พี่พาน้องไปหาลุงตาทิพย์เนาะค่ะเนาะเพิ่นมา ค่ะ เออว่าเป็นอย่างหรอกค่ะสวัสดีค่ะคุณลุงตาทิพย์ค่ะ
มันอย่างนี้เนาะบัด
<laughs> มาพ้อกันแล้วมื้อนี้มาพ้อแล้วอืมพาพี่น้อง เอฟ ซี มาหาลุงตาทิพย์เนาะค่ะเนาะ คือว่าได้เลขได้เบอร์แท้สันดอกว้างวดนี้ได้ตัวใดเนาะสันดี ก็เลยพาพี่น้อง เอฟ ซี มานำหา ค่ะ อ่า จังไดกะ ขอโศกขอลาภไปฝาก เอฟ ซี นำในเด้อพ่อตาทิพย์เอ้ย
เอ เอฟ ซี ทั้งไหน
เฮ้ย เอฟ ซี กับ เอฟ ซี นี่อันแอดมินซ้อเขียวพารวยท่านี้นี่
เอา
<laughs> ได้ยินแต่ข่าวนะซ้อเขียวบ่เคยได้มาถ่ายจากเทือเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ซ้อเขียวบังเอิญมาพ้อกับลุงตาทิพย์วันเกิดของเมียเพิ่นเนาะค่ะเนาะยี่สิบห้าตุลาค่ะ เป็นวันเกิดของเมียลุงตาทิพย์เนาะค่ะเนาะก็เลยได้มาพ้อกันอยู่วัดอยู่ว่าถือโอกาสนี้เลยถ่ายคลิปลุงตาทิพย์เลยเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ
อืม
ค่ะ เลขลุงตาทิพย์กับบ่พลาดเนาะเข้าแทบทุกงวดคือกันเนาะลุงตาทิพย์เนาะ
เขามันก็เขาเลขตัวเดียว
ฮะ อืมเข้าตัวใดก็ดีเบิดนั่นละ
มันเขาแตะเลขวิ่ง
อืมเลขวิ่งก็เป็นแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เนาะพอลุงเนาะ อ่าอยากรู้อยู่ค่ะว่าลักษณะของเลขที่มาของลุงตาทิพย์นี่มันมารูปแบบใดค่ะ
โอ้มันออกตา
โอ้มันออกตาติค่ะ
อืมถ้ามันสิมามันก็ มึนตาปวดหัว เฮาก็รับเอา
อืม ค่ะ
ถ้าเฮารับเอาจั่งซี้มันก็สิออกขึ้นเป็นตัวเลขให้เฮาเห็น
อ๋อมึนตาเรามีอาการปวดหัวติแล้วก็สิขึ้นเป็นตัวเลขให้เห็นแม่นบ่ค่ะ
แต่ว่าเฮาต้องรับตาเอา
โอ้ต้องรับตาเอา ค่ะลางเทื่อก็คือว่ามีเด็กน้อยแล่นเล่นนำแม่นบ่ค่ะ
มีคู่แนว
มีคุณแนวไม่เห็น
แล้ว เห็นคู่แนวแต่ว่าเฮาเฮาอยากเห็น
อืม ค่ะปกติ
ต่างประเทศเห็นประเทศใดคิดว่าอยากเห็นประเทศใด เขาสิขึ้นในตาเห็นโลด
อืม ค่ะอ๋อ
ก็คือคนบ้านเฮานี่ละ
ค่ะ
ย่างย่วยย่วยเล่นน้ำยั่วยั่วจังซั่นล่ะ
ค่ะ
เฮาก็นั่งเบิ่งเขาอยู่หั่นล่ะเขาก็เล่น
อืม ค่ะ
มีงวดนี้มันมาน่ะมี แต่งตัวแต่งตัวน่ะคือเงาะป่านี่แหละโอ้คือหอยสังนี่ล่ะ
อ๋องวดนี้มาแต่งตัวคือหอยสัง
เออเป็นเด็ก
คู่เทื่อนี่เป็นแบบนี้บ่
บ่เป็นเด็กน้อย
บ่ติค่ะ ค่ะโอ้แต่ก่อนนี่เป็นเด็กน้อยมื้อนี้ผัดเป็นคือหอยสัง
อืม
อืม
นั่งเบิ่งอยู่ก็ได้บอกมันอยู่
ค่ะ
ฝนสิตกเขาห่มแม่หำมันก็แล่น มันก็แล่นของมันจังซั่นล่ะ
ค่ะ
ยายถมก็อยู่หั่นล่ะนำกันนั่นล่ะ
อืม
เว้าอยู่บอก ก็มาเมิดนั่นล่ะ
ค่ะ
เว้าเพิ่นคนแต่เฮาอยากเห็น สมมุติว่ามันขึ้นมางามจังซี่ไม่ยิ่งขึ้นมางามจังซี่
ค่ะ
เฮาอยากเห็นจังซี่
ค่ะ
เฮาอยากเบิ่งว่าอายุไขมันสิเท่าใดเขาสิเฮ็ดให้เบิ่งโลด
ค่ะ
อายุเท่านี้ร่างคนสิเป็นจังซี่
อืม
อายุเท่านี้ร่างคนสิเป็นจังซี่
ค่ะ อ๋อ เป็นภาพนิมิต
มันมันสิเฮ็ดเป็นภาพไปเรื่อยๆ
ค่ะ เป็นภาพนิมิตในอดีตชาติหรือว่าโลกปัจจุบันแม่นบ่ค่ะสิมาให้เห็น
อืม แล้วแล้วบัดนี้ ฮอดวางเฒ่ากะเฒ่าอายุซ้ำนั่นกะเฒ่าคนผู้นั้นล่ะเขาสิวาดภาพให้
ค่ะ
คือมันสิงามตั้งแต่แรก
ค่ะ
แล้วอายุซ้ำนี่สิเป็นลักษณะนี้
ค่ะอ๋อ
อายุซ้ำนี่สิเป็นลักษณะนี้
ค่ะ ช่วงโรยล่าเนาะค่ะเนาะไปตามวัยเนาะค่ะเนาะ
อืม เออนั่นแหละเขาจะไล่
อ่า ไล่แต่สวย
เขาที่เขาที่เฮ็ดให้เขาเบิ่งไปจนหมด
ค่ะ ค่ะ
นั่นล่ะ
อืม
แต่เลขงวดนี้มันมามันมางวดบางหนึ่งมันมาตัวเก่า
อ๋องวดวันหนึ่งมาตัวเก่า
อืม
เข้าบ่ค่ะงวดบางหันเข้าบ่
เขา
เข้าเนาะ
มันเข้าซุ้มอื่นมันบ่ได้เข้าตัวนี้
อืม แล้วงวดนี้เป็นยังไงมั่นใจบ่พ่อลุง
เพราะว่า ซุ้มอื่นน่ะมันปล่อยสองหาง
ค่ะ
อันที่เลขออกตานั่น
ค่ะ
คือเก้าสาม
งวดก่อนน่ะติ
งวดนี้แหละ
อ๋องวดนี้
อืม
อ๋อได้เก้าสามติ
มันมาซ้ำ
อ๋อค่ะ
มันมาซ้ำงวดก่อนงวดก่อนก็ได้เก้าสามมันจะลงล่างมันบ่ลง
อ๋อ ค่ะ งวดก่อนนี่ก็ได้เก้าสามคือกันบ่
อืม
งวดนี้ก็ได้เก้าสามอีก
มันมาซ้ำ
ค่ะมาซ้ำตูนบ่
อืม
มาย้ำให้ว่างวดนี้เด้อจังสี่บ่
เพราะว่าส่วนมากมันสิลอยหลังนะคันคันเฮาให้เลขสองตัวมันสิมาออกงวด
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะคันบ่เข้างวดนั่นก็ไปงวดใหม่จังสี่บ่
อืม แต่ว่าส่วนมาก
อืม
ส่วนมากคันบอกเลขสามตัวมันไปออก ออมสิน
อืมเลขสามตัวออกออมสิน
อืม สามตัวตรงๆรถขันไปมันไปออกออมสินบุญ
ค่ะ
นั่นแหละ
อืม งวดนี้มันเป็นยังไงมากค่ะ
ก็เป็นคือเก่านั่นล่ะ
ก็เป็นคือเก่าติ
เออมันก็มามึนมานั่นเฮาเฮาก็รับตามันก็ขึ้นมาก็ได้เว้าก็ไปยิงอยู่ว่าเอามันก็ขึ้นมาตัวเก่า
อ๋อ ค่ะ ค่ะ คือได้ขึ้นมากับตัวเก่าตีเว้ากับเมียเนาะ
อืม
ค่ะ
เรากับเมียก็วางกันบาดนี้
อืม
อันเลข หนึ่งสี่หนึ่งอัน
อืม
อันนี้มันเลขฝัน
ค่ะโอ้หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่หรือหนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่งเลขสามตัวน่ะ
อ๋อ หนึ่งสี่หนึ่งเนาะค่ะเนาะเลขฝัน
เออ
อ๋อ
ถ้าเขาสิตัดออกเขาบ่ซื้อสามตัวเขาก็ซื้อ สิบสี่สี่สิบเอ็ด
สี่หนึ่ง ค่ะสิบสี่สี่สิบเอ็ดเนาะ
อืม
แล้วเลขร้อยมานางรับตาได้นี่คือได้สามเก้าเนาะค่ะ
เออ
ค่ะ ก็ถือว่า
ก็มีเท่านี้ละเลข
อันเดี๋ยว
ที่มันขึ้นมาเนี่ย
อัน อันความฝันที่ว่าได้หนึ่งสี่หนึ่งนี่เล่าให้ฟังได้บ่ค่ะว่าฝันแบบใด
ความฝันอันนี้ว่าอะไรหนึ่งสี่หนึ่งมันเด็กน้อยกินนม
อ๋อเด็กน้อยมากินนม
เออ
กินนมไผนมเจ้าของหรือนมผู้ใด
กินนมแม่เขาอั่นล่ะ
อ๋อกินนมแม่เขา
นอนเออนอนกินนมอยู่
ค่ะ
เพราะว่าตีย่ำไหนมันตีอย่างท่านมันสิตีไปแนวอื่นบ่เป็น
ค่ะ ธรรมดานมกับน้ำหนึ่งอยู่แล้วเนาะแม่ก็เป็นสี่
อืม ตี
ลูกก็เป็นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
เออนั่นแหละ
มันก็เลยเป็นสี่ไอ้หนึ่งสี่หนึ่งเนาะค่ะ
อืมก็แล้วแต่เฮาแต่ว่าส่วนมาก
ค่ะ
เลข ถ้ามันกลับถ้ามันหักกัน
ค่ะ
คือคือมันสิติดอยู่สิบเอ็ดเท่านั้น
ค่ะติดที่สิบเอ็ดขันแม่นเป่ากับมะเป่าสิบเอ็ดบ่ค่ะ
อืม เออคันมันเป่าก็คือเป่าสิบเอ็ด
อ่าค่ะ กะความฝันกะตีบ่ยากเนาะกะฝันง่ายๆค่ะอ่างวดนี้ลุงได้เลขวิ่งบ่ค่ะ
อืม คันที่วิ่งก็คือวิ่งหนึ่งไปเลย
ลุง อ๋องวดนี้วิ่งหนึ่งเนาะ
อืม
วิ่งหนึ่ง
เท่านั้น
ค่ะ
ขันร่องขันเฮาสิมาร่องสี่ก็ร่องบ่ได้ขันสิร่องก็ร่องเก้า
วิ่ง อ๋อลองเก้าวิ่งหนึ่งลองเก้า
อืม
อ๋อชัดเจนวิ่งหนึ่งลองเก้า
เพราะว่าละอันเลขเลข เลขเก้าสามนี่บางที่คือมันสิไปลง ล่างก็ยังบ่รู้จัก
ค่ะ
เพราะว่า
เท่ากับบรูโตขึ้นโตลง
เพราะว่างวดก่อนมันสิลงล่างนี่
ค่ะ
มันเลยมาเปลี่ยน
เปลี่ยนเตีย
งวดก่อนวิ่งหก
ค่ะ งวดก่อนวิ่งหก
มันก็ถือพอดี
ค่ะ เข่าอยู่ค่ะหกสี่เนาะมันเข่าสี่หกค่ะงวดบางหัน
อืม
ค่ะ ก็ถือว่าเข่าอยู่ได้เลขวิ่งก็ได้เนาะ
เพราะว่าเรียกมันเข้าคุกงวดนะเรียกวิ่ง
ค่ะ วิ่งหนึ่งรองเก้า
อันนี้ก็สิบ่ให้เขามาว่าสิบ่บอกเขาตัวนี้
ค่ะ
ซุ่มเอฟซีซุ่มเขาเคยไปเขาเขาก็โทรไปถามอยู่ก็ว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ ของคนนำโชคของไอ้ไอ้ประกุล
อืม
ของไอ้ของไอ้เอียงกันล่ะป้าอ้อบ่
อืม
แล้วก็
ซุ่มก็เลยบอกว่าพักพักจากสามสี่งวดเนี่ยอย่ามาดูเลยว่าซั่น
กอง ค่ะ ค่ะบ่เป็นหยังค่ะ <laughs> เพิ่นบ่มาซ้อเขียวก็เอาละงวดนี้ <laughs> หนีบ่พ้นเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เป็นจังบุญต่อสันเนาะได้มาพ้อกัน
ไม่ ว่าสิบ่มาผู้นี้เมื่อย้ายสมตัวคุ้มมา
อืม ค่ะ โอ้ยบ่แม่นบุพเพอันสิเปิ้นได้ให้ซ้อเขียวบูมบัดนี้บ่น้อเลขเขา
ยังยิ่งคุ้มมานี่ว่าไปไปว่าซั่นไปเกี่ยงหันพร้อมว่าซั่น
<laughs> ค่ะ ค่ะ ขนาดว่าสิเศร้าออกอากาศแล้วเด้นี่เมื่อนี่ซ้อเขียวมาพบมาพอเลยได้ให้ซ้อเขียวเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะก็ถือว่าเป็นจังบุญเนาะค่ะเนาะได้มาพบมาพอกันในวัดในว่าก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะค่ะ
เออ
พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะจังใดกะ เดี๋ยวให้ซ้อเขียวสรุปตัวเลขลุงตาทิพย์ก่อนนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะมื้อนี้ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี คะสรุปตัวเลขวันที่หนึ่งตุลาคมหกหกของลุงตาทิพย์นะคะ งวดนี้เลขฟันได้หนึ่งสี่หนึ่งค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ เลขลอยมาในตาเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะได้สามเก้าค่ะ วิ่งหนึ่งรองเก้านะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ใช้พินิจพิจารณญาณในการรับชมนะคะซอเขียวแนะนำเพื่อเป็นแนวทางค่ะ พี่น้องค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะ ค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี จังใดกะ มื้อนี้กะสิขอรบกวน ลุงตาทิพย์เพียงแค่นี้เนาะค่ะลุงตาทิพย์เนาะมีหยังสิฝากไอ
เออ
เอฟ ซี บ่ให้พร เอฟ ซี แน่บ่
ก็บ่มีหยังดอกก็ขอให้โชคๆมันๆก็ขู่คนละ
ค่ะ
ที่ปล่อยไปก็ได้
ค่ะ
แนวใดมันดีก็ทิ้งบนบานก็สุขใจอยู่ใจ
ค่ะโอ้
พอได้มาสร้างวัดสร้างว่า
ค่ะ
ซอยเพิ่นไปซั่นละ
ค่ะ
นะมันได้ก็ได้นะมันมานก็ได้
ค่ะสาธุเนาะค่ะเนาะ
เอ อ อืม
ค่ะมื้อนี้ก็สิขอรบกวนคุณลุงตาทิพย์เพียงแค่นี้เนาะค่ะไว้ก็เจอกันคลิปใหม่เมื่อหน้าค่ะมื้อนี้สวัสดีรบกวนซ้ำนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับอ่า